คนเรากลับมาอยู่ในเกม Roblox วันนี้เราจะมาเล่นเป็นด่านกระโดดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกระโดดไปกันเลย พร้อมยัง
เอ็นกับต้นน้ำดีใจ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกระโดดกันเลย
โอ๊ยทำไมไม่กระโดดอะโอ๊ย
นะทุกคน กระโดดกันเลย
ไอ้พี่จะเพิ่งกระโดดโดนดิ
ชะ เรากระโดดอยู่
พี่ถนัดออกบี้แบบนี้มาก
เฮ้ยเราตก
พี่โดดจะมากัน
เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องเป็น ประมาณแบบแท็บเล็ตแล้วกันอะเธอเปลี่ยนเราไม่ถนัดเล่นแบบนั้นนะเธอเปลี่ยนเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้ำหมดแล้ว มา ทุกคนงั้นเรามาเล่นกันต่อเลยเดี๋ยว
เมื่อกี้
ที่ คนที่ถ่าย
แม่
พี่โดนอยู่
คนที่เป็นคนตั้งกล้องก็คือคนที่ชื่อว่า
จุดจุดจุดนะ
พี่จีจี้
ถ้าอยากรู้ก็ไปดูในคลิปได้เลย
ไม่โดดดีมันละกัน
ใช่ พี่จีจี้
คือตอนเนี้ย
เราอยู่ใน
ทุกคนเห็นนั่นปะ มันตอนนี้นะคะเอวีกำลังจะตามตูดเรามา
แล้วเธอรอด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ดี
อันนี้อย่าไปล่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอเจ้าของคลิปก่อน
เราเจ้าของคลิปคือเราเอาน้องมาด้วยน้องก็ได้ประมาณนั้นอยู่เลยเห็นไหม
ใช่เพราะว่าเราวันนี้เรามาเล่นกัน
เอากระโดดอ่ะ
3คนนะทุกคน ที่จริงเราเล่นกัน2 คนใช่ไหมล่ะงงใช่ไหมล่ะ
เอ้ย อันนี้มันยาก
โอ้ยเอดิตก็ไม่เล่นเอง ทุกคนเราเจ้าของคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมีอะไรบอกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน ตัดคลิปเลยนะ ตัดคลิปเลยนะ
ทุกคนเมื่อกี้เราตัดคลิปไปเพราะว่าเจ้าของคลิปคนเดียวเลย
ใช่ ใช่แล้วเราก็มีอะไรบอกเราลืมบอกชื่อคลิปชื่อเอดินพี่น้องจอมซนนะทุกคน
เอ้ย
ไป search หาได้นะทุกคน เฮ้ยเอดินทำโทรศัพท์ตก
นักทำลายสุดๆดูสิ
ทุกคน เรากระโดดแล้วนะตอนนี้เราเกือบกระโดดผ่านแล้วอะ
ทำไม ด่านนี้มันจัง
เอดินเล่นด่านอื่นได้ไหมพี่ขอถ่ายคลิปกับพี่จีได้ไหม เอดินไป
เอาด่านที่ตัวเองชอบเลยอันนี้มันเป็นออบบี้ที่
ใช่
มันอันนี้ทำไม
ยัง
เอดินไปขอเครื่องแม่ไปไปขอเครื่องแม่ไปไปขอเลย
แม่อาจจะทำงานอยู่
โอ้ยเธอรอเราแป๊บหนึ่งได้ไหมกว่าเราจะผ่าน
ทุกคนดูนะเจ้าของคลิปคือแบบอยู่นู่นๆเลยอะ
ใช่อยู่ตรงเลเซอร์มันยากน้องมัวแต่กวนให้น้องไม่กวนแล้วก็ปีนผ่าน
นี่นะทุกคนนู่นๆๆเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ตายอีกแล้ว
ทุกคนคือเราสงสารมากคือเราขี้เกียจตัดคลิปด้วยนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องตัดคลิปก็ได้ ไปแล้ว
เดี๋ยวเรานะคะอยากขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวพึ่ง
คลิปตลกนะคะทุกคนอย่าดูนะเจ้าของคลิปคือตกบ่อยมากให้ทุกคนดูได้เลยนะ
แต่ว่ามันจัง
พูดเธอพูด
เฮ้ย
คือตายบ่อยมากทุกคน
ทุกคน เจ้าของคลิปมาแล้ว
ทุกคนสู้ๆนะ
ทุกคนเชียร์เป็นเจ้าของกำลังใจเจ้าของคลิปด้วย
ไม่ได้ไม่ใช้งาน
ทุกคนตอนนี้จะผ่านแล้ว ทุกคนนับในใจเลยว่า3 2 1ช้าๆ
พูด3 2
1
1 ไป
เกือบตกเมื่อกี้ถ้าตกคือตรงนี้เราร้องไห้ ตรงนี้มันง่ายที่สุดมาก โอเคขอถอนคำพูด
ไปเล่นของตัวเองเลย
ไม่
เครื่องน้องมันกระตุก
ไหนวิน ตุอันไหนอะเล่นอะไร Roblox เหรอ
ใช่เครื่องน้องกระตุกตึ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 ก
มันเยอะเกินไงลูกนี่ไง
เอดินต้องลบเกมบ้าง
มาแม่ลบเก็บบ้างนะ
เอดินลบเกมแล้วดินก็ต้องโหลด Roblox ใหม่
ไม่ลบไม่ลบอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้ต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เหมือนเดิม
โอ้โห
ไม่ เราต้องลบเกมเพราะว่าพื้นที่เกมมันเต็มมัน
อันนี้ไงมาเล่นเลยเล่นเลยนี่อ่ะ
มาเดี๋ยววันนี้เราได้ตั้งไหน
เธอดูตรงนี้
ไม่ใช้งานอยู่
ทุกคนขออะไรด้วยมันดังมาก
อันนี้เล่นกับพี่วินแบ่งน้องเล่นบ้าง
ทุก
เธอตัดคลิปอยู่เหรอ
คนไหมเราตัดคลิปไปหลายอย่างแล้วก็คือเจ้าของคลิปอะคือแบบโอ๊ยจะหัวร้อนก็ไม่ได้คือมันใจอ่อนกับเด็กป้า ทุกคนใกล้แล้วทุกคนเชียร์หน่อยอ้ายถึงแล้วค่ะ มาทุกคนอันนี้ห้ามโดนสี
ทุกคนอันนี้เธอไม่ได้ตัดคลิปเรารู้เพราะว่าเธอพูดขนาดนั้นใช่ไหม
ไปทุกคน
เธอเราตกอีกแล้ว
อย่าเพิ่งพูดตอนนี้พี่ต้องมีสมาธิทุกคนถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็
ใช่ ขออภัยด้วยนะทุกคน
ใช่ขออภัย
เพราะว่า
เพราะว่าน้อง
น้องเราร้องไห้
โอ๊ย
ถ้าวันไหนมีโอกาสได้เล่นแบบดีเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีแต่ว่าที่เราไม่ได้แชทเกมหลายวันเพราะว่าเรามีธุระแบบส่วนตัวแล้วก็เลยไม่ได้แชทเกมหลายวันมากเลย
แก วันนี้มันต้องลงไปด้านล่างนะทุกคน
แป๊บนึงเธอเราแป๊บนึงสิ
จำได้ฉันขอไปอีกด้านหนึ่งนะ
อ้ายเราตกอีกแล้วเราตกหมดเลยอ่ะ
ฉันเห็นเธอตกไปจริงๆด้วยเมื่อกี้ฉันเห็นอ่ะอ้ายฉันเกือบแล้ว ฉันเป็นดาวออบบี้ค่ะฉันเป็นดาวออบบี้
ทุกคน
ใครอยากเห็นหน้าเรานะคะก็คลิปนี้คลิปของเอวี <laughs> อะไรนะ
คลิปนี้คือของ ชื่อคลิปก็คือ ไอ search หากันได้มันจะรวมทุกคลิปเลยชื่อก็คืออะไรนะคะชื่อคืออะไรนะตอนนี้ขอคิดก่อนชื่อคือ เอดินพี่น้องจอมซนเอดินพี่น้องจอมซน
ถ้าอยากเห็นนะคะก็ดูมันคลิปนี้นะคะเอดินพี่น้องจอมซนเนี่ย ก็จะมีคลิปที่เราเปิดหน้านะคะแต่ถ้าอยากเห็นเต็มๆเนี่ยไปดูคลิปพี่ได้เลยนะคะพอลาสุกลาเอง
ถ้าใครอยากเห็นหน้าเราแบบสองคนแบบไม่ได้เห็นแค่หน้าแบบ เราเปิดคนเดียวถ้าใครอยากเห็นแบบทุกถ้าใครแบบอยากเห็นแบบสองคนเลยก็มาดูในคลิปสั้นเลยนะเดี๋ยวเราจะลงเร็วๆเลย
คลิปสั้นเนี่ยคือเรานะคะต้องถ่ายเหมือนกันเลยค่ะ
เราถ่ายทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวนะทุกคน
ทุกคนเห็นคนนู้นไหมใช่ปะใช่ปะทุกคนเชียร์เยอะๆนะเพราะว่าเขาเริ่มมาถึงแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ กว่าเราจะผ่านไอ้แจ็คผู้ฆ่ายักษ์อันนั้นได้ก็ประมาณ10 ปีและล้อเล่น
ไปทุกคนนางมาถึงสักที
มา
รู้ไหมว่าเราเขานานมาก เมื่อกี้
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพลวงตาค่ะ
ใช่ ใช่ภาพดวงตาใครดู
เอ๊ะอันนี้มัน ขออภัยค่ะ อุแวะอุแวะ
แสงตาโลอวยมาเลย อุแว ตกว่าตก
ทุกค น
เธอไม่เคยตกเลยเธอมาตกด่านนี้เอ้ยหรือว่าเธอเคยตกละ
เคยตกดิ
เรามาแล้วอุ้ยด่านนี้
ว่าอุ้ย มันเป็นบล็อกเดียวอะ
บล็อกเดียวบล็อกไอ้บล็อกปีนบันไดอะใช่ไหม
ใช่ทุกคนคือเจ้าของ
เธอดู เธอดูเราก่อนหันด้านหลัง
ว้าย ทุกคนเจ้าของ
ไม่ เอ้ยเรา save ทันอยู่เมื่อกี้เรา save ทันอยู่ มันจะ save ให้ไหมอะ
ฉันโดดแล้วแต่ฉันกดผิดอะทุกคนดูนะ
เฮ้ยเดินมัน save ให้
เราเป็นดาว obby จริงๆไม่ได้โกหก
ใช่ จะเป็นดาว obby ที่สุดในโลก
อ่ะไม่
เฮ้ยมันมีจุด save เป็นพันล้านอันถ้าเราตกลงไปอะเมื่อกี้เราเห็น เราจะผ่านเมื่อกี้เราจะผ่านแล้วนะ
เมื่อกี้มันลื่นนะเมื่อกี้พี่ลื่นอะ จริงอันนี้ลื่น
จริงเหรอถ้าลองเหยียบสิ
มันต้องข้ามเลยเนี่ย
ไม่รู้
เมื่อกี้พี่อยู่นิ่งๆมันก็ไปเลยอะ
จริงเหรอเราไม่เชื่อเราจะลอง
ใช่ อันนี้พูดจริงเมื่อกี้พี่บัก
เธอดู
ทุกคน
เรายังเหยียบได้เลย ไม่เป็นไร
เมื่อกี้พี่เผลอไปเดินไง
เพราะว่าเธอชอบแต่เกมมาก
ปะ ไม่เป็นไรค่ะ
นิสัยไม่ดี เธอเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ถ้าอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจตายนะเราแค่อยากรู้อะทุกคนว่าไหม เธอเดี๋ยวก่อนเราอยากรู้ว่ามันจะโดนได้ไหมกำแพงอ๋อกำแพงมันกั้นน่ะใครจะไปรู้กำแพงมันกั้น
ทุกคนเราจะปล่อยให้เจ้า
ดูน้องเข้ามา น้องเล่นเครื่องแม่คิตตี้อ่ะ ว่าแต่ว่าเราอยู่ไกลกว่าน้องไงใช่ไหม
ทุกคนอันนี้ต้องค่อยๆไปนะเพราะว่า
มันเป็นพื้นน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่มันลื่นเนี่ยเมื่อกี้เกือบแล้วเนี่ยว้าย
มัน ทุกคนมันไม่ลื่นอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคนที่ถ่าย
เมื่อกี้พี่ลื่น
ไม่ ทุกคนฟังเราอย่างเดียว
อย่าไปฟัง
คนที่ได้คลิป
<laughs> ชอบ
เขาวิ่งแล้วเขาก็ไม่หยุดเขาก็เลยตาย
โอ้
มันได้ใส่ลุกหายตัวได้วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ทุกคนมันต้องไปไงอ่ะไปตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ทุก โอเค ขอถามคำพืช
คือเรานะคะเป็นคนที่จะเป็นดาวอัพบี้จริงเลยนะ
พืชคืออะไร ตายเรานับสิว่าเราตายไปกี่ครั้ง อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะ
คอมเมนต์เยอะๆกันครับ ไม่ต้องถามหรอกว่าฉันเป็นบอยจริงไหมฉันเป็นได้ทุกเพศอะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงกระเทยกระเทย กระบือมั้ง <laughs> ไอ้เว้ย เอ้ย
เรามีเรื่องจะมาเมาส์มอยนิดนึงคือตอนนั้นเราถ่ายละครนะเราถ่ายละครแต่ว่าเราไม่ได้ลงละครเพราะว่าเราถ่ายได้แย่มากคือ
คือแบบมันแบบโอ๊ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันแบบถ่ายไปได้ยังไงอะแต่มันก็ออกมาไม่ดีค่ะ
ใช่ ไม่มัน
ถ้าคลิปนี้มันถีดถ้าคลิปนี้มันฟิดลงไปใน YouTube ของคนอื่นนะคะ
ใช่มัน
และ มีคนดูมากเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาหาเอวินแล้วก็จะบอกว่าให้ลงคลิปเลยเพราะว่ามันถี่แล้ว
ใช่ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราอยากจะบอกเบาๆเสียงเพลงได้ไหมมันปิดเสียงเพลงตรงไหนเนี่ยเบาๆเธอปิดเสียงเพลงแล้วมันต้องปวดหู
เสียงเครื่องร้อง
เอดินปิดเสียงเพลงพี่รำคาญเมื่อกี้พี่เปิดแล้วว่า รำคาญเสียงเพลงไหมทุกคน
ทุกคน จำไว้นะคะว่าจอมซนจอมซนจริงๆนะทุกคนคือแบบได้ทะเลาะกันเลยอะ
ทะเลาะแบบกันทุกวันทะเลาะกัน
แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันตีตายหรอกทุกคน
ใช่เราเคยเรามีเรื่องจะมาเมาส์เมื่อกี้พี่จี้บอกว่าไม่ได้ตีกันตายใช่ไหมเคยมีเรื่องแบบนี้ครั้งนึง
เล่าเลยค่ะ
คือเราอยู่บนรถอะแล้วเราทะเลาะกับน้องเนาะน้องบอกว่าพี่วินอย่าเอาขามาไว้ที่ <laughs> อย่าเอาขามาใกล้ที่คาร์ซีทแล้วแบบ แล้วมีแค่ยายนวลที่อยู่บนรถส่วนแม่ลงไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมตีกันเกือบตาย ที่โรงพยาบาลก็เคยมี น้องอยากลงไปหาแม่ตายที่เดิมอีกแล้ว
ทุกคน
ระเบิด
สงสัยน่าจะไม่ได้เห็นคนเจ้าของคลิปนะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหญ่ค่ะ
เธอรอเราแป๊บนึง
อันนี้ ได้ครับแต่ฉันขอเอาไปนี่กัน
เธอไปกินน้ำรอก็ได้นะเธอแต่ว่าเธออย่าออกจากเกมไม่งั้นเธอได้เริ่มใหม่แน่
ไม่ได้เริ่มใหม่
จริงเหรอมัน save ให้เหรอ ไม่เชื่อ
ทุกคน
เราไม่กล้าออกเลยอะ เรากลัวเธออยากพูดแล้วหลอนแล้วเนี่ยหลอนประสาทช่วยด้วย อันนี้เรากำลังขยับขยิบ
วันเกิดล่ะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ทุกคนได้ให้เจ้าของคลิปได้ตอบคำถามนะคะทำความรู้จักเหล่ากาชาถามมาต่อไป เย้ งั้นเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรคะ
ชื่อปวดประสาท
ชื่อเล่นล่ะ
ชื่อเล่นชื่อปราสาท
ทำคลิปแบบไหนงั้นเหรอ
ทำคลิปหัวร้อน
วันเกิดล่ะ
วันเกิดวันที่16
อายุล่ะ
อายุตอนนี้ประมาณแบบใกล้ 7 ขวบแล้ว
ลงคลิปถี่ไหม
ลงคลิปถี่คืออีหยัง
บ่ฮู้
แล้วก็ว่าหูฟิตฟีดตอนนี้กำลังฟิตฟีดหนักมาก
ฟี ด ว้าว
เธอเรามาถึงด่านนี้แล้วนะ
บอกรักแฟนคลับหน่อยได้ไหมอ่ะ
เธออยู่ตรงไหนล่ะ
แฟนคลับนะบอกรักแฟน
เธอตรงนั้นมันง่ายที่สุดในโลกเลยนะ งั้นเราขอไปรอตรงนู้นเลยแล้วกันขอผ่านเลเซอร์นี้ไปก่อนมันยากแน่นอน
ใน
มันไม่ลื่น
นี่คุณกำลังทำอะไรเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำแบบถามมาอยากตอบสามารถถามได้แค่ที่คอมเมนต์คำถามแบบถามมาอยากตอบ
คำถาม กวนตอบกวน
ใช่
ใน EP นี้นะ
แบบตอบกวนเลยตอบกวนแบบ ตอบกวนยังไงก็ได้อะ
โอ้ย ถามมาตอบกวนนะคะผม
แต่ว่าถ้าใค
ตอนนี้นะคะเจ้าของคลิปไม่รู้เหมือนกันนะคะไปไหนแล้ว
รถามกวนแบบพี่ชื่ออะไร โอเคตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้อันนี้คนที่ถ่ายคลิปชื่อพี่จิจี้เป็น
สักกอย
เพศหญิงส่วนเราเป็นเพศชาย
เป็นเพศหญิงใครๆก็รู้นะคะ
เอวินเข้าใจไหมเอวินแล้วชื่อเอวินถามมาได้เลยถ้าใครถามว่าพี่จี้ชื่ออะไรหรือว่าเอวินชื่ออะไรเราจะบล็อกห้ามนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปหยุมหัวตามบ้านเลยเพราะว่าขนาดเราบอกในคลิปนี้แล้วเราจะไม่บอกในคลิปหน้าอีก
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงต่อถ้าเราเล่นไม่ไหวทุกเฮ้ย พี่จีจี้เธอช่วยดูหน่อยสิว่าเธอ ใกล้ถึงเส้นชัยยังเกือบตายเธอช่วยดูหน่อยว่าใกล้ถึงเส้นชัย
โอ้ ดูให้ดีก่อนนะคะผม เส้นชัยไม่รู้อยู่ไหน
เส้นชัยต้องพื้นใหญ่ๆนะเราจำได้เส้นชัยตรงไหน
โอ้เกือบ อ่ะเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะก็จะให้ดูคลิปยาวๆไปเลย
คลิปนี้ใครที่กำลังดูตอนนอนหลับขอเตือนไว้ก่อนว่าห้ามดูนะทุกคนเพราะว่า
เพราะว่าคลิปนี้มันยาวมาก
บาง ใช่กว่าเราจะเล่นจบใช่ไหมน่าจะประมาณ1 ปีได้นะทุกคน
เกือบ 1 ชั่วโมงอันนี้เราถ่ายประมาณ14 นาทีแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้นะคะเจ้าของคลิปไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะคะ
เธอเราอยู่ตรงนี้อยู่เลยแล้วเธอไปอยู่ไหนที่ใดแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เธอเห็นเราไหมนั่นอะเธอลองมองดูสิ เธอรอเราแป๊บนึง
ตึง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 แกจะไปทำไมซองคุกกี้
เราไปตรงนี้อยู่ไม่เห็นเนาะเราตกแล้วเนี่ย มันโคตรยากอ่ะ มันเดี๋ยวให้คนที่ถ่ายคลิปรอเราก่อนละกันทุกคน
ทุกคนระหว่างรอนะคะทุกคนคิดว่าอันนี้มันใหญ่มาก ตอนนี้ไม่รู้จะพูดไม่ถูกเลยนะคะก็จะให้ดูคลิปไปยาวๆก่อน
ใช่แต่ว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเรามาต่อ part สองนะทุกคนโอเคไหม
ถ้าไม่ไหวนี่ก็คือต้องต่อ part 2เลย
เดี๋ยวถ้าไม่
หรือ EP ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็น
ไหว
EP เนี่ยพวกเรานะคะก็จะใช้เป็น TikTok ถ้าเป็น YouTube นี่ก็ต่อ part 2ค่ะ
โอเคแต่ว่าตอนนี้ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวอยู่ค่ะ
แล้วเธออยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยมัวจะพูดไหวหรือไม่ไหวเนี่ย
ไหว
เอ้ย
โอ๊ย
ทุกคนขออภัยด้วยนะที่เมื่อกี้ร้องลั่นบ้านคือแบบ
ทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเมื่อกี้มันเป็นภาพท้องฟ้า
เธอฟังแป๊บนึงคือเมื่อกี้เราร้องใช่ไหม คือเพื่อนบ้านอ่ะเพื่อนบ้านเขาจะบอกว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรไปหาดีกว่าแล้วพอเวลามาถึงก็บอกว่า พี่มีปัญหาอะไรให้ช่วยไหมแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรที่คิดลั่นบ้านเล่นเกม ป้าเขาก็เลยด่า
ทุกคนใครรู้อันนี้มั่งทุกคนถ้าทุกคนขี้เกียจมากก็
ย้อนไปเลยจ้า
ย้อนด่านย้อยไปเลย
เธอรอแล้วแป๊บหนึ่งได้บอกก็บอกว่าให้รอ ฟังเขาแป๊บ เรากลับมาทำเพื่ออะไร เราเกลียดคนทำแบบ กวนอะ
มานี่ก่อนยืมแป๊บนึง
โอ๊ยแล้วหนูต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย
แป๊บเดียว ไม่ใช่หรอกมั้ง
ทุกคนถ้าเริ่มใหม่คือเราต้อง เล่นด่านใหม่เลยกันอ่ะ
ด่านย้อยไปก่อนนะทุกคนเราไม่รู้จริงๆอันนี้
อ่ะ
เธอมันไม่มีชิปล็อกให้เธอใช้ด่านเนี่ย
น่ะถืออยู่โทรศัพท์ก็หล่นมือถือยังไงให้โทรศัพท์หล่นมือ ไม่ต้องมาอ่ะ
แม่เอหยุด อย่าให้น้องร้องไม่งั้นคลิปหนูจะป่วนปั่นไปกว่านี้
โทรคุยกับป้าให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ยแม่เอหายแน่
แป๊บเดียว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  ไม่หายหรอกอ่ะบอกป๊าป๊าให้เรียบร้อยก่อนอ่ะบอกป๊าให้เรียบร้อยก่อน
หยุด ปั๊บปาก ตั้งใจทำงานนะคะ
เล่นทั้งพี่ทั้งน้องเด้อโทรศัพท์น่ะนี่
แม่เอเดี๋ยวมันจะหายหนูแคสเกมอยู่
อ่ะบอกป๊าป๊าก่อนบอกป๊าป๊าถึงที่ทำงานหรือยังถามก่อน
ป้าถึงที่ทำงานหรือยัง
โน้ต แค่เกมอยู่เด้อ
อย่าเพิ่งมายุ่งตอนนี้หนูกำลังแคสเกมวุ่นวายอยู่
โอ้โห
แค่เกมกับพี่จี้อยู่
อู้แรงมาก
เอดินเล่นเครื่องน้อยเขาเด้อ
ถ้าตอบไม่ไหว
เฮ้ย
เอามาให้ป๊าป๊าคุยกับน้องแป๊บนึง
แล้วทำไมป๊าป๊าไม่โทรเครื่องน้องอ่ะ
ไม่โทรหลังโทรเครื่องเดียวนี่เลยอันนี้แม่จะรีบทำคลิปต่ออะไรงอนอยู่นี่
เร็วๆแม่พี่จี้ไปไกลแล้วรอเราตรงนี้นะ
แล้วตัวอยู่ที่ทำงานอย่าง
ใช่ไหม ใช่ไหม
งอนก็มันถือโทรศัพท์เขาอยู่แล้วทำโทรศัพท์หล่นเขาบอกว่าถือยังไงให้หล่นล่ะดีเลย
เธอ
แค่นี้เหรอมันงอนต้องป่องอยู่เนี่ย
ทำไมเธอรอเราด้วยใจ
บอกป้าดีแม่ให้ได้ดีอ่ะบอกป้า
อ๋อ
เธอรอเราก่อน
จะรอค่ะ
ไม่รอ
เดี๋ยวแม่ไม่ให้ยืมเล่นนะเดี๋ยวแม่ไม่ให้ยืมเล่นนะ
รอ
งั้นเธอรอตรงนั้นจนกว่าแม่จะคุยเสร็จ แล้วกว่าเราจะถึงไหนเธอ
อันนี้อยู่ที่ทำงานเข้าห้องน้ำนี่
ดูตัวเราซิว่าเราอยู่ไหน
อ่ะ
เราจะไม่ได้ว่าเราอยู่ตรงไหน
ก็คุยกับอ้ออยู่ไหมที่ของเขาตัวแล้ว
ไม่รู้ไม่ส่องหรอกฉัน
โทรถ้าโทรไปที่สายคุยกับอ้ออยู่เด้อ
เธอจะพูดว่าอะไร
ทุก
เออ
คนพิมพ์นะ
อ่ะ เอาเร็วบอกรักป๊าป๊ากันเลย บอกรักป๊าป๊าหรือยัง อ๋อรักป๊าป๊ายังไหนรักป๊าป๊าก่อน งอนงอนไปงอนเกี่ยวอะไรกับงอนป๊าป๊าหรอป๊าไม่ได้ทำอะไรให้
เคดีอะไรนะ
อ่ะป๊าป๊าจะไปทำงานเอาบอกป๊าก่อนเร็วเดี๋ยวบอกป๊าก่อน
เอวิน
บอกป๊าก่อนลูกบอกป๊าก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ๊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 เอวิน
เอ อะไรอะเอวิน อยู่ไหน
งอนแล้วที่หนึ่งผัดคว่ำเลย
กันนะ
นี่
แม่ใช้สัญญาณมาแล้ว
อืมโอเค
กูวุ่นวายอยู่ไม่เห็น
มาต่อไป
แล้วก็ไปแล้วก็ไปเร็ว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 
นี่ล่ะข้าวเหนียวปิ้งกับไก่ทอดพี่จี้เขาซื้อมา
บ๊ายบายป๊าป๊า
Oh my gosh ทุกคนตอนนี้ คือนานมาก มันก็ได้
ทุกคนเรามา แต่ไม่ได้กันต่อเลยนะทุกคน
เต้าเดียว เต้าหนึ่ง
โอ้ยเราออกด่านแล้วมันจะเข้าใหม่แล้วมันจะหายไหมเนี่ย
ไม่หายครับ เห็นไหมพี่บอกแล้วครับ
นี่เธอเรากระโดดตรงนี้อยู่นี่เห็นไหมนี่
ใช่ฉันเห็นด้วย
ทุกคนตอนนี้ไม่ต้องสงสัยนะที่ไม่เห็นเจ้าของคลิปเลยเจ้าของคลิปอยู่ด่านแล้วซ่าตรงนี้อยู่เลยนะทุกคน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้หน่วยงานของเรานะคะคือมันนำมาเลย
เธอรอเราแป๊บนึง เธอรอเราได้ไหมอะ ได้ไหม
แป๊บหนึ่งฉันขอไปถึงก่อนได้
รอเรา
คน ระหว่างเราก็เต้นไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวเราขอตัดคลิปเลยก็แล้วกัน ตอนนี้นะคะ
เธอเรามาถึงด่านนี้แล้วเธออยู่ตรงไหน
นาน ไม้
แป๊บนึงเราตกโอ้โห แล้วนี่มันย้อยได้ใช่ไหม
เมื่อกี้เหมือนฉันจะเห็นเส้นชัยแล้วนะ
ตรงไหนอะ
เส้นชัยอยู่ไหนวะ
เธออยู่แล้วเธออยู่ตรงไหนแล้วอะ
นี่ค่ะ ฉันอยู่ใกล้ๆที่ว่าแบบเพิร์
ตรงไหนอะเธอรอเรามา ไหนเธออยู่ตรงนี้
หาด่านย้อยก่อน
เนี่ยเราหานี่เราผ่านด่านย้อยมาแล้วเรามาอยู่ตรงด่านกระโดดเนี่ย
นั่นไงด่านย้อย นั่นไง
เห็นแล้วไหมนั่นน่ะนั่นน่ะตัวเล็กๆเฮ้ยถ้าเรากระโดดลงตรงนี้เราก็ตบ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 
ตบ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 
แล้วเธออยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
อีกไกลไหมเธอต้องรอเราแป๊บ เข้าใจไหม
อยากหาอะไรเย็นๆกินอ่ะ
เราตกอีกแล้วอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ เราตกอีกแล้วอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ เมนิอานา เมนิอานาเอซา
ระหว่างเราถ้าถึงแล้วบอกพี่ด้วยพี่จะไปเล่นรถเข็น
โอเค เธอไม่กลัวแบตหมดเหรอ
เปรี้ยวลูก พี่จี้มากิน
หนูเล่นแป๊บนึง หนูกำลังวุ่นวายอยู่แม่เอง ทำไมการแคสเกมมันยากขนาดนี้
ไปทำอะไรพี่จี้
หนูกำลังจะไปหาพี่จี้
อ้าวกินเลย
ตกบ่อยตายบ่อย
มาแม่แกะให้ดูมา
เออเราอยากออกเกมนี้แล้วแต่ว่าเราไม่ได้
โอ้ โยมกี่กล่องแล้วเหรอลูกเอ้ย
ท่านผู้ชมของเราใช่ไหม
ไม่แกะให้แล้ว
เอา
เราเลือกดีแล้วที่ถ่าย
อย่าเหยียบไม่เหยียบลูก
ทุกคนอันนี้เราถ่ายไว้ตั้งนานแล้วนะ
กับเธอ
เมื่อกี้เห็นสกายแล้วสกายเกือบผ่านแล้วทุกคน
ทุกคนขอตัดคลิปอีกรอบ ทุกคนเราถึงแล้วทุกคนเราถึงแล้วไปทุกคนถ้าเราตก
เถอะสักที
โอเคอันนี้เรา
ถ้าเราตกหลุมตายนะทริปนี้จะจบทันที เราเล่น
ไม่เอา ไม่จบนะไม่ได้ เดี๋ยว ขออนุญาตไปก่อนพี่จี้เลยแล้วกัน
อะไรอะไรอะไร เฮ้ย
ทุกคนขออภัยด้วยที่มันดังอ่ะ
เพราะว่า
น้องร้องไห้
น้องจะ 5 ขวบแล้ว
ทุก คนฟังนะตามชื่อเลยเอดินพี่น้องจอมซน
โอ้
เธอด่านนั้นมันง่ายมากเลยนะ
ทุกคนแสงมันน่ารักมากเลย
ทุกคน
โอ้หมอยคนโอ้หมอยคน
ขออภัยด้วยนะ
ฮะ แม่เอดื้อโอ้ย
ทุกคนขออภัยด้วยนะที่มีแบบ
ทุกคนเดี๋ยวเรา
เสียง
ทุกคนคิดว่าด่านนี้มันแบบโอ้ขี้เกียจเล่นแล้ว เรา
หัวได้นะเธอ
ครับพร้อม
เธอต้องค่อยๆเดินเธอต้องค่อยๆกับแมวพุงอ่ะเธอผ่านมาได้ด่านแล้วเดี๋ยวเรารอด่านนี้ก็เลย นึงขอผ่านด่านนี้ก่อนด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เธอเราผ่านละเรารอ ทุก
เบบี้จังตุ๊ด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 ไปดีกว่า ทุกคนเราจะปล่อยให้เจ้าของคลิปเล่นออบบี้ไปคนเดียวนะคะ
ไปด้วย
นั่นไงเราว่าแล้วมาต้องตามมาจริงๆด้วย
เล่นเกมอะไร
ทุกคนเล่นอะไรกันเนี่ยไม่รู้จะเล่นอะไรกันเลยอ่ะ
แป๊บนึงเราขอหาเกมก่อนละกัน ทุกคนคือเราเจอด่านนี้แต่ว่าเราเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย ไอ้ด่านสีผีนั่นน่ะสีผีที่มีสีเขียวผีตัวสีดำนั่นน่ะเราเคยเล่นน่ะแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลย เราก็เลยขอไม่เล่นละกัน ถ้าเราเจอด่านไหนแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันละกัน เดี๋ยวครั้งนี้ขอเลือกด่านก่อนนะ บ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีก